กล่องนี้ก่อน เออได้อะไรครับ ลุ้นกัน ได้อะไร อุ้ยโอ้ยโอ้ยแรงจนยกล้อ โอ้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 น้ำมันอยู่ตรงไหน ตรงนี้ไง โอ้โหรอดได้ไงวะเนี่ย ผมอยากได้แบบกล่องแร่ๆอ่ะ อืม โอ้โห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 เฮ้ยอย่าเกลือนะเว้ยก่อนแร่ๆเฮ้ย ได้รถถัง what the fuck ทำไมมันแบบสูงๆงี้วะ ลองลองลองว้าวเอาเอ้ยทุกคนดูรถของผมดิ รถของผมสวยเปล่าวะทุกคนอุ้ยเอาเรื่องอยู่นะเนี่ยเออเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่ารถของผมแรงหรือเปล่าไป let's go โอ้ยเป็นไงเป็นไงโอ้โหแรงจนหัวสั่นนะครับน้องๆเออ นี่นี่มี drift drift โอ้เฮ้ย map นี้มันคุ้นๆนะทุกคนใช่ไหม map นี้มันคล้ายๆกับ map ไออันนั้นน่ะ เกมในมือถืออะใช่ปะ <laughs> เออคุ้นๆป่ะถังน้ำมันยังคุ้นๆเลยอ่ะ คุ้นยังกระทั่งเหรียญน่ะเหรียญยังคุ้นเลยอ่ะเออมันใช่เกมเดียวกันวะวันเนี้ยโอ้น่าจะเป็นแรงบันดาลใจเลยทุกคนโอ้ยแต่เงินเนี่ยเราหาง่ายมากนะทุกคนเพียงแค่เราแบบเออไล่เก็บเงินแบบนี้นะโอ้และใน map map นี้เนี่ยเราสามารถอัปเกรดรถได้ด้วยนะครับทุกคนนะเออไปดูดิโอ้ยแป๊บเดียวผมได้โอ้โหสี่ดอลเลยว่ะสี่เหรียญแล้วอ่ะสี่ร้อยสี่พันเหรียญละทุกคนเดี๋ยวเราจะเน้นเน้นเก็บเก็บเหรียญไปนะครับโอเคผมขอสักหนึ่งหมื่นก่อนแล้วกันนะครับเออขอสักหนึ่งหมื่นก่อนถึงปะวะถึงตาแรกผมก็มาหนึ่งหมื่นเลยเหรอวะผมจะพาไปดูเลยทุกคนว่ามันมันมีของเจ๋งๆเยอะเยอะเยอะทุยเยอะเลยนะครับทุกคนอุ้ยเดี๋ยวเนินนี้ขึ้นได้ไหมอุ้ยเนินสูงๆขึ้นได้เว้ยออฟโรดเว้ยมามาเฮ้ยได้ขึ้นได้เว้ยขึ้นได้เว้ยปึ๊บโอ้โหโอ้โหอุ้ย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 ขึ้นได้ไหมเฮ้ยได้เฉยเชโดโอเคครับทุกคนตอนนี้เราได้หนึ่งหมื่นแล้วนะครับนี่หนึ่งหมื่นหนึ่งพันนะครับโอ้โหเงินก็ไม่ได้หายากขนาดนั้นนะทุกคนดูดิโอ้โหแล้วก็โหดซะด้วยสิแต่ว่ามันเริ่มสูงโอ้ เรียบร้อยครับคอหักตายนะครับเราสามารถอัปเกรดได้นะครับนี่มันจะมีกล่องสุ่มตรงนี้นะครับทุกคนแล้วก็ตรงนี้จะมีร้านค้าด้วยนะครับนี่เผื่อใครแบบใจร้อนไงเออนี่คืออะไรวะรับสิทธิ์โอ้โอเครับฟรีนะครับประมาณนั้นอันนี้คือกล่องที่ผมซื้อไว้นะครับแต่ยังไม่ได้เปิดนะเดี๋ยวเรามาดูกล่องกันดีกว่านะครับจะมีกล่องแบบธรรมดาเออกล่องของธรรมดาเลยนะครับแล้วก็จะมีกล่องเหล็กนี่จำกัดเวลาด้วยนะครับทุกคนอืมคือแบบของแร่ๆกล่องแร่ๆมันก็จะมาทีละแบบไม่ไม่เยอะมากแต่ว่าเอ้ยโอ้โหดูดิกล่องนี้อะทุกคนสองแสนว่ะเฮ้ย เดี๋ยวเราจะต้องตามหาเงินให้ได้เยอะๆนะครับ เพื่อที่จะมาเปิดกล่องนี้นะ กล่องศักดิ์สิทธิ์ป่ะเฮ้ย อันนี้ระดับเทพนิยายครับ เจ็ดหมื่นครับทุกคน โอ้ยกล่องอวกาศว่ะทุกคน ผมว่าน่าจะต้องมีอะไรที่แบบโคตรเท่อะมีไอเจ็ตอะไรพวกนั้นมั้ง อันนี้เราเล่นแป๊บเดียวแล้วก็เกือบแสนแล้วเนี่ย ผมเล่นแป๊บเดียวได้หมื่นกว่า เออโหดปะแต่ว่าเราอุ้ยเราสามารถซื้อกล่องอวกาศได้นี่ว่ะทุกคน สองหมื่น โอ้แต่ว่ายังไม่มีในสต็อกครับทุกคนโอ้แย่ เดี๋ยวเราจะต้องรอประมาณสามนาทีนะครับกว่าที่มันจะออกมานะครับแต่ว่าเราจะต้องเปิดกล่องนี้ก่อนเออได้อะไรครับ ลุ้นกัน ได้อะไรอุ้ย เครื่องว่ะทุกคนเครื่องกี่สูบนะกี่สูบวะอุ้ย วี สิบสองครับทุกคนโอ้โหความเร็วเพิ่มขึ้นมานะครับดูดิความเร็วโคตรเยอะนี่ผมใส่เลยโอ้โหความเร็วสี่สิบกว่านี่โอ้มีช่วงล่างด้วยครับนี่ผมเติมช่วงล่างเข้าไปหืมมีอะไรบ้างวะล้อเฮ้ยผมมี body นี่หว่าเอ โอเคมาดูหน่อยเจดู โอ้โห เอฟ วัน ว่ะ <laughs> โอ้นี่มันรถแข่งชัดๆอ่ะลองดิว่าทุกคนว่ามันจะแรงไหม อุ้ย อุ้ยโคตรแรงโอ้ โอ้ยโอ้ยแรงจนยกล้อโอ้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  โอ้แรงจัดเลยครับทุกคน โอ้ยิ่งแรงมันยิ่งกินน้ำมันว่ะทุกคนเหมือนในเกมนั้นเลยอ่ะ <laughs> เหมือนในเกมนั้นเลยเอ้ยน้ำมันหมดสวยละปั๊บโอ้ เอาผู้สาได้ถังน้ำมันโอ้เย่ โอ้แต่เครื่องนี้มันกินน้ำมันมากทุกคนดูดิน้ำมันไหลเป็นทุ่งเลยอ่ะแบบนี้เราก็เสียเปรียบดิวะ มีมีพลังงานไฟฟ้าว่าเราจะได้แบบขับขับไกลๆอ่ะทุกคนแต่เราจะไปได้ไกลกว่าเดิมนะทุกคนแต่ว่ามันมันแรงอ่ะยิ่งแรงมันยิ่งอันตรายแล้ว เหินโดนตรงนี้ดิ โอ้โหโว้โว้โว้ โหมันจะบินอย่างเดียวเลยว่ะ ปั๊บ ไปครับโอ้โหเนินเนินสูงมากเนินสูงมากโอ้น้ำมันน้ำมันน้ำมันจะหมดน้ำมันจะหมดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำมันอยู่ตรงไหนตรงนี้ไง โอ้ โห รอดได้ไงวะเนี่ย ถอยหลังเอ้ยน้ำมันน้ำมันจะหมดน้ำมันจะหมดน้ำมันจะหมดขอ โอเคโอ้โห วี สิบสอง ครับเครื่องเครื่องใหญ่นะครับยิ่งเครื่องใหญ่เราต้องยิ่งกินน้ำมันนะครับทุกคนลุงนี้ผมใส่เครื่องธรรมดาเดิมๆดีกว่าว่ะเออไม่เน้นแรงครับเน้นเน้นทำทรง <laughs> เน้นทรงสวยไงเออเน้นทรงแบบเท่อะไรแบบเนี้ยแบบนี้มันก็หาเงินง่ายอยู่นะทุกคนนะ ดูดิผมเล่นแป๊บเดียวแบบได้หมื่นกว่าแล้วอะขอสักสองหมื่นเลยเออใจเย็นนะใจเย็นนะผมเก็บถังน้ำมันก่อนนะครับ โอเคเนินนี่แหละที่เราขึ้นไม่ได้ใช่ปะ โอ้ย โอ้มันบินน่ะ น้ำมันหมดสวยแล้วน้ำมันหมดเออ ไหลได้ปะ ไหลได้ปะ ไหลไม่ถึงครับได้ประมาณหนึ่งหมื่นครับหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเดี๋ยวดูดีว่ามายังเฮ้ยมาแล้วดิกล่องใหม่มาแล้วอุ้ยแต่กล่องราชวงศ์มาหนึ่งกล่องนะครับทุกคนกล่องราชวงศ์เจ็ดหมื่นเลยเหรอพี่ โอ้ยผมผมจะทันไหมล่ะผมอยากได้แบบกล่องแร่ๆอ่ะอืม โว้ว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  ผมยังได้แบบจัดกล่องแร่ๆเลยดิเอาน้องแข่งปะน้องนี่น้องน้องโอ้โหเหาะแซงเหาะแซง แข่งป้าแข่งป้า อยากเจอแบบตึงๆอ่ะน้องตึงเอามาดิมาดิเออ นี่ นี่รถพี่แรงอะน้องสู้ได้ปะ มาดิน้องโอ้โอ้ คอหัก อีกขออีกหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นสุดท้ายผมจะได้กล่องพระราชวังเอ้ยพระราชวงศ์ โอเคกล่องแบบ คล้ายกับกล่องราชาทุกคนนะเออกล่องสุ่มราชาแต่ว่ามันต้องใช้เวลาในการ อ่าฟักอีกนะทุกคนแล้วผมก็ไม่เข้าใจทำไมมันต้องฟักด้วยวะ <laughs> จะรั่วเลย โอ้ยโอ้ย เอ้ยโอ้ น้ำมันหมด เจ็ดหมื่นแล้วเฮ้ยผมได้มีเงินเจ็ดหมื่นแล้วว่ะอ่าจัดดีจัดดี จัดไปครับมาเลยครับโอ้โหหนึ่งชั่วโมง what the fuck ของบ้าอะไรวะหนึ่งชั่วโมงโอ้แย่จังเดี๋ยวผมขอลองใส่เครื่องยนต์แบบธรรมดาก่อนนะครับอ่าประมาณนี้ไหนลองดูดิ เฮ้ยมาทุกคนมันไม่กินน้ำมันเว้ย มันไม่กินน้ำมันนะครับน้องๆนี่เห็นปะ เจวิ่งไปแบบนุ่มนวลนะครับแต่ว่ามันก็จะไม่แรงเท่าไหร่นะครับทุกคนผมว่าเล่นไปเล่นมาก็ได้ประมาณหมื่นกว่าสองหมื่นน่ะ เนี่ยถ้าเราวิ่งเล่นแบบเนี้ยวิ่งเก็บเหรียญแบบเนี้ย โอ้โหเหรียญละร้อยอ่ะทุกคนนี่เหรียญละร้อยอ่ะ
Oh shit.
แป๊บเดียวอ่ะโอเคครับทุกคนตอนนี้กล่องธรรมดาของเราก็พร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดกันดีกว่าว่าเราจะได้อะไรในรอบนี้ขอถังน้ำมันได้ปะ เฮ้ย โอ้ อุ้ยได้รถได้รถครับทุกคนเหมือนผมจะได้รถกระบะว่ะเฮ้ยเอาเรื่องกล่องธรรมดาก็ไม่เลวนะเอออ่าเดี๋ยวผมจัดกล่องเหล็กเลยห้ากล่องเลยปะพอดีเป๊ะโอ้แต่กล่องละหนึ่งนาทีเหมือนกันนะครับผมขอไปฟาร์มแบบชิวๆนะครับเอ้ยแต่ก่อนที่เราจะไปฟาร์มเดี๋ยวขอลองใส่ดีปะผมได้รถคันใหม่ครับทุกคนนี่ รถแปลกรถแปลกโอ้โหรถแข่งครับน้องๆแต่ว่าล้อธรรมดาไปนะนี่เราเราจะใส่แบบเครื่องแรงไงเออใส่เครื่อง วี สิบสองครับมาดูกันจะแรงขนาดไหน โอ้โอ้ยทำไมล้อเป็นงั้นวะน่ะเอ้ย ทำไมล้อแปลกๆ <laughs> ล้อแปลกๆอะโอ้ โอ้ตีลังกาสิบตลบครับ โอ้โอ้โอ้แรงเกินว่ะรถพี่มันแรงเกินไปแล้วล้อแม่งพิการไปแล้วอ่ะโอเคทุกคนเดี๋ยวผมขอไปฟาร์มรอแล้วกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องดูนะครับว่าเราจะได้อะไรฮะโอเคครับทุกคนตอนนี้กล่องของผมก็พร้อมเรียบร้อยสำหรับการเปิดนะครับมาเดี๋ยวเราจะมาเปิดไปทีละกล่องเลยนะครับทุกคน โอเคกล่องนี้ได้อะไรครับ อ่าเครื่องยนต์นะครับทุกคนโอเคได้เครื่องแปลกมาหนึ่งเครื่อง นี่จะได้อะไรครับ อุ้ยอุ้ย ถังแก๊ส ถังน้ำมันเหรอ เหมือนถังแก๊สเลยอะ สีเขียวครับ เฮ้ย ได้ถังน้ำมันอีกแล้วอ่ะแล้วมันจะใส่สองถังได้ปะเนี่ย เออ เฮ้ยอุ้ย เครื่องยนต์ครับทุกคน เครื่อง วี แปด โอเคกล่องสุดท้ายครับ ได้อะไรวะ โอ้โหแบบโอ้ได้เครื่องซ้ำได้ได้รถซ้ำครับทุกคนโอเคเราได้เครื่อง วี แปด มานะครับ เครื่อง วี แปด นี่น่าจะ วี แปด จะเบาลงมานิดนึง แต่ว่าผมว่าน่าน่าจะประหยัดดีนะ ส่วนถังน้ำมัน อุ้ย ถังแบบโอ้เต็มเลยดินี่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ น่ะทุกคน อุ้ยแสดงว่ามันมีอะไรที่ดีกว่านี้นี่ แต่ว่าเราใช้อันนี้แหละ เพราะว่าอันเดิมอะดูดิ โอ้โห น้ำมันโคตรน้อยอะแสดงว่าถ้าเราใส่เครื่องนี่ยิ่งความเร็วเยอะ มันยิ่งแต่อันนี้ดิทุกคน อ๋อ ใส่ถังน้ำมันประหยัด โอ้ ก็กินอยู่นะครับ แต่ว่าก็กินในระดับหนึ่งนะครับ ไม่ได้กินเยอะขนาดนั้น โอ้ยอุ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 ้ย โอ้ก็ไหลอยู่นะครับ น้ำมันก็ไหลอยู่ แต่ว่าก็ไหลช้ากว่า เออ ก็ไหลช้ากว่าถังเดิมอะ ถังเดิม อันนี้เครื่อง วี สิบสอง นะครับ โอ้โห แรงจัด โอ้ย มันจะยกอย่างเดียวเลยว่ะ <laughs> มันจะยกล้ออย่างเดียวเลย โอ้ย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  เป็นไง เป็นไง ขึ้นโนนแบบสบายสบายครับ เราไม่ต้องไปวิ่งเก็บเหรียญก็ โอ้ย เก็บอันนี้เอานะครับ เก็บกิโลเมตรเอา แต่ว่าต้องต้องระวังเรื่องน้ำมันนะครับ แต่เวลาเติมน้ำมันก็น้ำมันมันเพิ่มขึ้นมานิดเดียวเองนะทุกคน น่าเสียดายตรงนี้แหละ เครื่องมันแรงเกินอ่ะ
ตอนหรอ
โอ้ยผมไม่เก็บน้ำมันด้วยอ่ะ โอเคคอหักตาย เดี๋ยวดูก่อนนะทุกคนมีกล่องอะไรตอนนี้อุ้ยกล่องศักดิ์สิทธิ์จะไม่มาว่ะทุกคนกล่องเทพนิยายครับกล่องอะไรครับกล่องไฟกล่องเหล็กตอนนี้มีแต่กล่องเหล็กนะครับกล่องแบบแร่ๆยังไม่ค่อยมาเท่าไหร่ทุกคนเดี๋ยวเรารอกล่องนี้แล้วกันนะครับสี่สิบนาทีนะครับไม่รู้ว่าจะโอ้โหต้องรอจนตาแฉะเดี๋ยวเรารอเปิดกล่องดีกว่าทุกคนไป let's go โอเคทุกคนตอนนี้กล่องของเราก็พร้อมแล้วนะครับมาเดี๋ยวเรามาลองเปิดกันดีกว่านะครับผมว่าเราจะได้อะไร เดี๋ยวเรามาเริ่มจากกล่องไฟกันก่อนนะครับมากล่องไฟจะได้อะไรเนาะ อู้กล่อง วี แปด เอ้ยเครื่อง วี แปด อู้โคตรเกลือทุกคนอุ้ยถ้ากล่องในเทพนิยายของเรามันเกลือทำไงวะทีเนี้ยเออถ้าเกลือปุ๊บผมปิดคลิปเลยนะ <laughs> โอเคปะ เฮ้ยอย่าเกลือนะเว้ยก่อนเลยแหละ เฮ้ยได้รถถัง what the fuck oh my gosh รถถังครับทุกคนรถถังระดับหนึ่งว่ะเยรู ทำไมมันแบบสูงๆงี้วะ ลองลองลองว้าว เอาเปิดมากูตุยเลย <laughs> เย้รถถังเว้ยรถถังเว้ยเอ้ยโอ้ย โคตรเท่โคตรเท่ยิงได้เปล่าโอ้มันยิงไม่ได้แล้วโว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 ้ว อุ้ยโอ้โหแป๊บเดียวโอ้โหเงินพุ่งแปดหมื่นเอ้ยแปดพันโอ้แสดงว่าเรายิ่งกิ้งเรายิ่งได้ตังค์ดีอุ้ยโคตรเท่โอ้โอ้อะ ขออีกรอบรอบรอบสุดท้ายอันเนี้ย มาผมผมจะตีลังกานะครับเอ้ยน้องตีลังกาแข่งกันเปล่า โอ้ โอเคทุกคนคลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยกันนะครับอ่าแล้วใครที่เอ้ยเดี๋ยวนะขอเปิดกล่องนี้ก่อน เกลือ โอ้ยเหี้ยเกลือคุยก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับใครชอบคลิปแบบนี้ก็ลืมกดไลค์ subscribe ผมด้วยเด้ออ่าไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันสำหรับคลิปนี้เนี่ย see you again next time goodbye.